นี่คือใบเหลียงเหรอจะพูดเล่นนะ
ใบเหลียงใบเหลียง
อ้าว
นี่คืออาหารใต้ของคาเฟ่ที่มีชื่อว่า JAJAA Coffee เป็นร้านกาแฟที่ครบทุกองค์ประกอบ มีตัวเลือกเมนูหลากหลายทั้งเครื่องดื่มรสเลิศ และอาหารจานเดียวใจกลางเมืองระนอง เป็นอาหารใต้ที่รสชาติไม่จัดมาก วันนี้รอบจานรอบโลกมาเยือนทั้งที จัดให้คุณผู้ชมแบบจุกๆ เต็มโต๊ะไปเลยครับ
คุณเอชอบ
นี่เลย
นี่คุณเอชอบของสดก็วางหน้าเขาเลย
ไม่บอก ขอบคุณครับ
ใช่
แต่ผมเคยไปทานที่เมืองจันทร์ทานที่บ้านคุณวิรุธนั่งประมาณนี้
ไม่อร่อยเท่าที่นี่หรอก
เป็นปูนักกล้าม
นี่เป็นดูน่าทานอ่ะแต่เขาดูน่าทาน
ผัดไทยไข่ฝอยปูนิ่มคุณผู้ชมครับนี่
อันนี้ไม่เคยเจอนะพูดจริงก่อนนะ
นี่ดูดีดูดี
ไข่ตะข่ายอย่างเงี้ยนะเราเคยเจอหรือไข่ฝอยอะไรพวกนี้เจอ
ไข่ ครับ ครับ
แต่ว่าวางตรงนี้ ข้างหน้าที่เห็นเนี่ยอะไรดูข้าวอะไร
ตรงนี้เป็นข้าวยำสมุนไพร
โอ้ข้าวยำ
แล้วมาปลาคุกค่าคุณ
คุณค่า
ระนองนี่เยอะเลย
มันจะอยู่ใต้มหาสมุทรคือปลาน้ำลึก
แต่ถ้าทางตัวเขาจะใหญ่นะครับเพราะว่าชิ้นเขาใหญ่มาก
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ใหญ่
ทอดมาแล้วก็นี่คุณผู้ชมพริกขี้หนูมีมะนาวมา ข้างในข้าวยำเนี่ยคลุกมาให้เรียบร้อยเลยนะครับข้าวดูเหมือนจะเป็นข้าวผัด
อันนี้คือสิ่งที่หาไปแล้วเราตามกลับมา
คืออะไรเอ่ย
ข้าวคลุกกะปิ
อ๋อคือมาระนองในคนระนองบอกว่ามาถึงที่นี่ถามว่าได้กินกะปิระนองหรือยังกะปิก็อร่อยคุณผู้ชมนะเราต้องถามนะว่าได้ทานกะปิระนองหรือยัง
นี่ เดี๋ยวนี้ กะปิที่นี่ก็ดีเขาไม่มีกลิ่นกะปิแบบคนที่แบบเหม็นน่ะ
ได้กินเป็นกุนเชียงแทน
ที่ไม่ชอบ อ้าวเหรอ เนี่ย
แกงหมูสับโหระพาใส่เต้าหู้นะฮะ
เต้าหู้ โหระพาเหรอ
ครับโหระพาครับ
เขาไม่เรียกหมูสับนะ
ครับ ครับเรียกว่า
โบราณเรียกบะชอ
วัก
เขาดับกลิ่นหมูได้ดีมาก
กลมกล่อมโหระพานี่ใช้ได้เลย
นี่โหระพา
มาร้านนี้เครื่องดื่มก็โดดเด่นนะคุณผู้ชมเพราะว่าเป็นร้านที่เป็นคาเฟ่
นี่ไงพูดถึงมาเลย แล้วนั่นอะไรอ่ะ
อันนี้ชาเขียวถั่วแดงปั่น
ชาเขียวถั่วแดงปั่นคุณผู้ชมครับ
อันนี้เป็นJAJAA Coffee เป็น signature
จ๋าจ้า
โอ
อ๋อครั้บขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
อร่อย ขอบคุณมากครับ
จ๋าจ้า
ร้านชื่อจ๋าจ้า
เป็นร้านที่เปิดมา19 ปีแล้วนะครับครับ
อันนี้อร่อยถ้าจะอร่อยนี่คือใบเหลียงเหรอจะพูดเล่นนะ
ใบเหลียงใบเหลียง
อ้าว
อร่อยมากเดี๋ยวกลับไปเมืองจันทร์เราจะทำทานกัน
จะไปช่วงนี้ละอย่างเงี้ย
ฮะ ทานคู่กันกับน้ำยำ
แล้วมันมีหมูสับด้วยนะพี่เอ๋นี่มีหมูสับท่านผู้ชม
แล้วก็มี
หอมแดง
โอ้โห
หอมแดงมีมะเขือเทศ
มะเขือเทศราชินี
เราจะลองกินแบบอันนี้ก็ใส่กับน้ำจิ้มดูสิเป็นไงอ่ะ
อร่อยขึ้นมาเลย เปรี้ยวสดชื่นทานกับของทอดนะฮะคุณผู้ชมก็ ทำน้ำปรุงมาค่อนข้างเปรี้ยว
ตัดเลี่ยนตัดเลี่ยน
ตัดเลี่ยนใช่อร่อย
เขาพูดหมดแล้ว น้ำมันหายไปแล้ว
ข้าวขโมยแมวปลาทู
ข้าวขโมยแมวข้าวน้ำพริกขโมยแมว
เปรี้ยวเปรี้ยวผม บีบมะนาวไปเยอะ
คือผมไม่รู้เลยว่าเป็นข้าวคลุกน้ำพริกปลาทูหรือเปล่าถ้าเป็นข้าวผัดอะน่าจะดีเพราะว่าเขามาข้าวผัดเขาไม่ให้น้ำพริกปลาทู
นะ อ๋อนี่เป็นข้าวผัด มีความมัน ไม่ได้เป็นข้าวคลุกเป็นข้าวผัดอันนี้แปลว่ารสชาติกลางๆต้องมาเติม
รสชาติกลางๆแล้วเขามันไงเนี่ยเมื่อกี้ข้ามไปได้ยังไงอ่ะ
นี่ข้าวคลุกกะปิ
เฮ้ยต้องเอานี้มาใส่
แล้วคลุกกับผักกะเพรานี่ไหมครับ
ไม่นั่นไม่ใช่กะเพรานะนี่เรียกคั่วกลิ้ง
อันนี้คั่วกลิ้ง
เขาก็จะหน้าเหมือนกะเพราเรา
นะใส่
แต่ก็เรียกคั่วกลิ้ง
ตัวนี้เป็นตัวชี้วัดเลยคุณผู้ชมฮะข้าวคลุกกะปิ เอาละ จานนี้เด่นมากเด่นที่ข้าวสุกพอดีคลุกกับกะปิที่มีความหอมมากนะฮะมาระนองถ้าคิดอะไรไม่ออกฮะอย่าสั่งข้าวผัดกะเพราสั่งข้าวคลุกกะปิอร่อยทีเดียวฮะ ผัดไทยโอ้โหไปไหนก็เท่
ผัดไทยทุกคนในโลกนี้รู้หมดเลยคืออะไร
ครับ
มีหวานมีเปรี้ยวมีเผ็ดอ่อนๆอย่างนี้เลยจบเลย
ครับ เป็นผัดไทยรสชาติจัดจ้านมีเผ็ดปรุงทุกอย่างมาให้เรียบร้อยแล้วบางร้านก็เอามากลางๆหวานนำไว้ก่อนอันนี้จะเค็มเผ็ดเบียดกันมาเลยไม่ได้เป็นหวานนำ
ใช่ มีเปรี้ยวมีอะไรด้วยเรียบร้อยอันนี้เรียบร้อยเลยที่ต้องปรุงนะครับ
นะ ผัก ก็ผักก้ามเลยครับคุณผู้ชม เราลองนี่ปูนิ่มเยอะสดเลยล่ะสดชื่นเลยล่ะ อันนี้ทอดอร่อยมาก
เขาทอดไม่อมน้ำมันนะ
ไม่อมครับไม่อมอร่อยมาก
เยี่ยม เยี่ยม หอมที่นี่เขาผัดข้าวผัดอะไรดีหอม เป็นข้าวยำผัด
เอานะ
เขาเลยจะไม่มีน้ำดูมาให้มันเละเทะให้มันเหนียวเหนอะ
เหมือนก็ข้าวผัดแล้วรสชาติข้าวยำอันนี้ก็เก๋ดีนะ
แต่ร้านเนี่ยเรื่องอะไรผัดเรื่องพวกนี้เขาชั้นหนึ่งที่หนึ่งที่หนึ่งนี่ก็อร่อยนี่อร่อยนี่ได้หมดเลย
เก๋ อ่า ใช้ได้นะฮะ มัทฉะชาเขียวทานกับถั่วแดง
เราจะเขียว ถั่วแดงกวนไหม
ถั่วแดงกวนใช่ครับคุณผู้ชมนี่คือร้านคาเฟ่กลางเมืองที่เปิดมาทั้งหมด 19 ปีนะครับขายเครื่องดื่มโดดเด่นมากขนมก็โดดเด่นและที่นี่จะมีอาหารจานเดียวที่รสชาติ กลางๆถ้าเรามาเนี่ยเราก็อาจจะต้องขออะไรเติมบ้างนะฮะรสชาติกลางๆถ้าอยากทานเผ็ดๆก็มานี่เลยคุณผู้ชม คั่วกลิ้งอย่างเงี้ย ถ้ามีโอกาสแวะมาทานเราจะซึมซับความตั้งใจในการทำข้าวให้เราทานหนึ่งจานเนี่ยมาทานน้ำหนึ่งแก้วข้าวหนึ่งจานเวลาผ่านมาระนองกับ 19 ปีแห่งความอร่อยแบบนี้คุณผู้ชมนะอันนี้อาหารที่นี่ดูเก๋ไก๋ทีเดียวครับมีโอกาสแวะมาคุณผู้ชมชื่อ JAJAA Coffee นะครับอยู่สามแยกสนามกีฬาคุณผู้ชมเปิดตั้งแต่มื้อเช้านะ 7:30 ถึง 16:30 น.บ่ายตอนช่วง 4 โมงเย็น 4 โมงครึ่งโดยประมาณคุณผู้ชมนะมีขนมมีเบเกอรี่มีอาหารมีของฝากจากระนองด้วยเต็มไปหมดเลยคุณผู้ชมที่แวะมาที่นี่เพราะว่าคนที่นี่บอกว่าเขาเปิดมา 19 ปีคุณมาชิมหน่อยอร่อยนะ เราก็เลยต้องรีบมาชิม
คุณเสียดายคุณไม่ได้ชิมนี่เป็นหมูหวานที่อร่อย
นะ เอาล่ะคุณผู้ชมตักข้าวมาทานด้วยกันเลยคุณผู้ชมครับรสชาติอาหารที่นี่เป็นไงฮะ
อร่อยจ้า